สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา หรือว่า สอนใช้โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับ แต่ต้องโหลดนะเปิดก็โหลดแล้ว นี่ เข้า Play Store แล้วพิมพ์ไปว่า SHOU นะ นี่แรกเลย โหลดได้แน่นอนแต่ต้องโหลดก่อนนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้โหลดก็คือ นี่ครับ King Root นะ เนี่ยโปรแกรมเนี้ย นี่ นี่พอเข้าไปใช่ไหม มันจะมีให้ใส่ ให้กด ก็มีให้ใส่อีเมล กดอีเมลเข้าไป แล้วก็ใส่รหัส2รอบนะครับ ต้องใส่อะไรเลขหมายเลขอะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ภาษาอังกฤษไป1-2ตัวนะครับ แค่นี้ก็ได้ แล้วพอเราเข้ามาตอนแรกมันจะรูปแบบนี้นะ แล้วก็เลื่อนถูก แล้วเวลา พอเข้ามาหน้านี้ มันก็จะมีให้ กดสกิลหรือกดดิ กดเข้าไป อันนี้ วิธีตั้งค่านะ นี่ทำได้เลย นี่มันก็มีให้เลย แต่ก็กดโนมันจะไอ้นั่นไม่ดีนะ อันนี้ก็ฮาร์ดมันจะไม่แหลกเลยอะ แต่พอกดฮาร์ดแล้วกดโนมันก็จะภาพมืดนะครับ auto นี่ auto อันนี้ก็ auto อันนี้ โชว์แท็บที่ผมเนี่ย ที่ผมกดอยู่เนี่ย นี่ อันนี้ก็ mic นะ ที่เราไม่ต้องยุ่ง นี่ก็ MPC อันนี้300เราจะเอาแบบไหนก็ได้ นี่ก็8ชื่ออะไรก็ไม่ต้องยุ่งแล้วแค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ